อาจารย์ขอบคุณมากนะที่วันนี้ยอมสละเวลามีค่าของอาจารย์มาช่วยพวกเราอะ
ไม่ใช่ปัญหา
ไม่ได้เจออาจารย์นานแล้วเนี่ยอาจารย์หน่อยมาก็ดีแล้วช่วยผมหน่อยเถอะผมไม่มีที่แล้วไม่มีที่แล้ว
ไม่มีที่ไปเหรอ
ไม่มีที่จะซ่อนเงินเมียแล้ว ซ่อนตรงไหนในรถเมียก็ค้นเจอทุกวันนี้มันลื้อเบาะลื้อพวงมาลัยลื้อคอนโซลลื้อหมดทุกอย่างนี่ถ้ามันถอดล้อได้นะมันคนถอดล้อไปค้นแล้วล่ะอาจารย์
มันรู้ได้ไงใครไปบอกมันอ่ะ
ไก่บอลเนี่ยดิ ไปอำอ่ะมันก็เลยลื้อเลยอ่ะแล้วก็เจอทุกจุดเลยอ่ะ
โอ้ยจะไปกลัวทำไมอ่ะพี่เปลี่ยนเป็นรถตู้แล้วไง
<laughs> พูดอีกแล้ว
แล้วล่าสุดโคตรเฟี้ยวเลย
ทำไมอ่ะ
สั่งทำตู้เย็นเล็กๆซ่อนในนั้น คม
เนี่ยเนี่ยพูดอีกแล้วเนี่ยสองที่แล้ว
เฮ้ย
ต่อไปต้องเรียกแก๊ปนั่งแล้วกูเนี่ย
อาจารย์ไม่อยากยุ่งเรื่องครอบครัวชีวิตอาจารย์มุ่งแต่ปราบผี
จริงปะเนี่ยอาจารย์ใช่ไหมที่กลับบ้านแหละแล้วชนไอ้แท่ง barrier อะไรอ่ะ
ใช่ใช่วันนั้น
แล้วเด็กกระโดดลงจากรถก่อน
ลงลงไปก่อนไม่ลงตายอีนั่นตาย พูดเพื่อฮะพูดเพื่อ
ก็เดี๋ยวนี้ก็สบายนะส่งเมีย
แล้วอีนั่นก็ยืนตาขวาง เดี๋ยวกูก็เล่นไม่ออก
เอาได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้อาจารย์ส่งเมียไปญี่ปุ่นไปหาแขก
ไม่ใช่หาแขกไปญี่ปุ่นรอบแรกกลับมาเขาร้องปกติโอ้ยผัวขาผัวขาเดี๋ยวนี้ได้ข่าวว่าแม่งได้กับโดเรมอนแล้วกลับมาไม่ร้องผัวขาแล้ว
ร้องไง
โอ้นะเอมาบือ
ไปดูไปดูแผ่นไหนกระบือ ดูแผ่นไหนไอ้โอ้แม่เอกระบือ
เฮ้ยอาจารย์แล้วไอ้สายสิญจน์ล้อมทำไมเนี่ย
ฮะ
สายสิญจน์ล้อมมา
กันผีพวกเองนี่ห้ามออกนอกสายสิญจน์นะเว้ย
ทำไมอาจารย์
มันอันตรายอาจจะตายได้
อ๋อถึงตายเลยเหรอเฮ้ยอาจารย์จับผีมาเยอะเลยเหรอ
เออ โอ้ยสารพัดผี
ผีที่จับยากสุดผีอะไร
ผีเด็ก
ทำไมจับยากผีเด็ก
โอ้ยพ่อแม่เขาเอาเรื่อง
เหรอ
เออ
อ๋อไปรบกวนวิญญาณเด็กๆเขาไม่ได้
ใช่ใช่ใช่อายุยังน้อยอยู่
อืม
ยังไม่เข้าอวัยวะเพศ
แหมเป็นจะเพศ
เออเบญจเพสนั่นแหละ
อาจารย์
แล้วพวกผีต่างชาติอ่ะ
ผีต่างชาติผียาวผีใหญ่จับจับลำบาก จับไม่เต็มไม้เต็มมือ
ผีตกน้ำตาย
อุ้ยนั่นผีอืดไปเงยอ่ะ
ผีบวม
มันหลายวันนะสามวันแล้วก็โผล่
มันอืดนะเข้าใจคำว่าอืดไหม
ผีเรียกง่ายผีโคกว่างั้น
ผีโหนก
เออผีตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ผีบวมผีบวมจะเข้าใจง่าย
ผีบวมดีกว่าอาจารย์
ผีโหนก
กว่า
เริ่มเริ่มกับแก้พอๆกันเลย
อาจารย์
ฮะ
แล้วผีคนแก่เคยจับไหมครับ
อุ้ยอาจารย์ไม่กล้าจับหรอกผีคนแก่
ทำไมอาจารย์
ผีเหี่ยว กลัวมันจะเหนียวติดมือ
โอ้ยจับยากใช่ไหม
จับยาก
แล้วผีโดนรถทับอ่ะ
โอ้ยนั้นแบนไม่มีอะไรน่าจับเลย
เขาเรียกผีอะไร
ผีรีบ
โอ้
ผีมีธุระรีบเหลือนิดเดียว
โหมันแบนติดพื้นไปเลย
แบนไปเลยอ่ะ
อาจารย์ยังไงก็ต้องช่วยพวกเรานะอาจารย์นะ
ไม่ต้องห่วง
พี่เห็นผมอาจารย์แล้วนึกถึงเพลงของอาเสรีอะ
โอ้เรียกพี่ได้ไหม อันนี้
ไม่ใช่ผมที่เขา
โอ้ผมที่ขาวดังดอกอ้อ
เมื่อกี้มึงจะเรียกพี่ไหม มึงก็เล่นกับกูประจำอ่ะ พอแยกทีมไปสามปีทำลืม กะมาให้กูเกิดว่างั้นเนอะ
ไม่เกินหัวก่อนเดี๋ยวบางคนไม่รู้ว่าชื่อเพลงอะไร
อ๋อเรียกพี่ได้ไหมโอเค
เออเอาท่อนฮุกเลย
เอาท่อนฮุกเลย
ผมที่ขาวมันดังดอกอ้อโดนต่อมันต่อยอะ
ไอ้ปากที่ห้อยแล้วเพราะหอยมันหนีบ
หอยอะไร
หอยอีจักนี่
หอยแครงชัดๆนี่
อ๋อ
บ้าบอกเบียร์อาจารย์แล้วมีความสุขไม่งั้นเราอยู่กันไม่ได้เลยผีกวนทุกคืนเลยอะ
เอออย่าออกนอกสายสิญจน์แล้วกัน
ได้
อาจารย์
ฮะ
ว่าแต่ว่าในย่ามอาจารย์อ่ะมีกัญชาป่ะ
ดิ้งยาไปทำไมวะ
มีเหรอ
เดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นแบบนี้แล้วนะ เอาไปให้ใคร
ผมใช้น้องผมดูด
ยังไม่เลิกเหรอ
ฮะ
เอ็งดูดตรงนี้นะและจุดตรงนี้ คล้ายๆบาลากู
โอ้นี่รั่วเนี่ยปั้นอะไรขนาดนี้
มันจะออกทุกช่องเลยควันนะมันออกทุกช่อง
ผมสามารถทำให้อาจารย์ของขึ้นได้นะ
นี่อาจารย์ระดับอาจารย์
ไม่เชื่อ
ของขึ้นยังไง
อาจารย์
นี่
อาจารย์ อาจารย์
เห็นผีแล้วอาจารย์
อาจารย์เห็นอะไรเขียวๆไม่ได้
แต่
ของเขียวของเขียว
เอออาจารย์
เฮ้ยอาจารย์ อย่าเพิ่ง แหม
อาจารย์เห็นสีเขียวไม่ได้
เฮ้ยมีอะไรอยากจะให้อาจารย์ช่วยเปล่า
มีฮะ
มีอะไรมีอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวให้อาจารย์ช่วยตัวเองก่อนได้ไหมตอนนี้
ทำไมอ่ะ
ดูดิอ้วกยังไม่หยุดเลย
แหม อำกูไอ้จักร มึงอะตัวอยากเลยอ่ะ
อยากให้อาจารย์ช่วยอะไรบ้าง
มีฮะอาจารย์
อาจารย์
ฝากปราบผีหน่อยฮะอาจารย์เพราะผีแถวเนี้ยมันเฮี้ยนฮะอาจารย์นะฮะ
เออมันเฮี้ยนยังไงล่ะ
โอ้โหอาจารย์ นี่เลย
เรียกตักไปทุกคืน
ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาหนักเลยฮะอาจารย์
ทำไมอ่ะ
แพ้ตลอดเลยอ่ะผีผมอ่ะ
เล่นผิดฟอร์ม สีแดงแมนยูใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
เอ็งนี่มันบ้าบอลไม่เลิกไม่ลานะ
ใช่ครับอาจารย์
เฮ้ยอักษรมันก็กาลากินีอยู่แล้วคำว่าบอล
อักษรยังไง
บอใบไม้ บ้าบอ
บาบอ
ออ่าง
อดอยาก
ลอลิง
ล้มละลาย ยังหวยเหมือนกันอย่าไปเล่น
ยังไงฮะอาจารย์
อักษรมันก็กาลากินี
หอหีบ
หอหีบนี่หายนะ
วอแหวน
วอดวาย
ยอยักษ์
แม่แม่
ยักษ์แย่
อาจารย์อาจารย์
ลงก่อนอาจารย์ลงก่อนแต่โอ้โหหน้ามาเทปเย็นนะอาจารย์เนี่ยนะ
โอ้ยจะเทปเย็นผิวเลย
จะได้เมาคู่
ให้อาจารย์จับได้เย็นอยู่ป่ะ ไม่เย็นไม่เย็นมันออกขม
อาจารย์ผีแถวนี้มันเฮี้ยนมากเลยนะมีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะแต่มันเป็นผีสาวสวยเซ็กซี่อาจารย์
ไม่ต้องห่วง
มันชอบมายั่วผู้ชายนี่ตายไปหลายคนแล้วผู้ชายเนี่ย
เดี๋ยวอาจารย์ปราบมันเอง
อาจารย์เรียกวิญญาณมันมาเลย
ได้ได้ได้
จะได้ฆ่ามันตรงนี้เรียกมันลงหม้อเลยอาจารย์
เออเรียกหม้อมาลงอาจารย์ดีกว่า
เอามันลงหม้ออาจารย์สิ
ลงหม้ออาจารย์โอ้ยสมากเตสมากโตยเอาเฉยๆถึงคิวก็ออกมาได้แล้วพวกกูหมดตับแล้วเออออกมาออกมาออกมา โอ้จงออกมานะบัดนี้ ไม่ต้องกลัวมันจ้องหน้าอาจารย์เนี่ยสำหรับกับอาจารย์นะ มันไม่กล้าหรอก
แต่ดูหน้าแล้วมันกล้านะอาจารย์
เชื่ออาจารย์ว่ามันไม่กล้าหรอก
เฮ้ยดูตามันเขม็งอย่างเงี้ยมันกล้าแน่ๆอาจารย์
เชื่ออาจารย์สิ กับอาจารย์มันไม่กล้า กระเดือกหลุดไปแล้วมั้ง
เชิญเลยอาจารย์ครับ
ผมเลยติดตามอาจารย์ตลอดเลยตอนอาจารย์ปราบผีอ่ะอันนี้เดี๋ยวมีไอ้เสร็จแล้วกระป๋อยอะไรไหม ผมดูอาจารย์ปราบตลอด
เองดูประจำใช่ไหม บางทีเองก็ไม่น่าเปิดเผย
ผมอยากอยากดูไงว่าจะมีไหม
โอเคโอเคโอเค เจเว
ฮะ
เจเว
อะไรอาจารย์
จับไว้สิ แหมแล้วก็บอกว่าเสร็จแล้วก็ปล่อยรู้จักปล่อยแล้วก็เสก
อะไรอาจารย์
มึงปล่อยเดี๋ยวกูจะได้เสก
เฮ้ยอันนี้ไม่ก็ไม่เคยได้ยิน
ฉีกว่าอาจารย์ฉีกอะ
อาจารย์อาจารย์
ไม่ต้องห่วงมันต้องเจอวิชาของอาจารย์โอมานันตปัจชเยปฏิเท
เทนะอาปัจจยาอาปฏิเทเทคืออาปัติโทอาปฏิตืดตืดตืด
เฮ้ยเฮ้ยอาจารย์
โอ้ยกูมารายการนี้กูหวังจะได้ท่องบ้างนะเสร็จแล้วก็ป้อยไอ้เฮียนี่ก็ดักไปทิ้งแล้ว คาถามันก็ยังเอากูไปอีกเหรอ
ผีท่องได้อาจารย์
เอามันไม่อยู่แล้วนุ้ย
ครับ
นุ้ยจัดการ
นะโม นะโมตั้งนะโมแล้วโกจริงๆตั้งนะโมแล้วโกจริง
ท่องไปเยอะๆนุ้ย
ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดโยมอย่าทั้งไกลและไกลบิณฑบาตด้วยมอเตอร์ไซค์บินจนมิตรมาจากใจโอ้โห นะโม นะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอิติปิโสภะคะวะพาหงบุกมะภวตุสัพพมังคลา นะโมอาจารย์เฮ้ย อาจารย์จะไปไหนเนี่ย
โอ้ยกระตุงคาถาเองนี่มันมันเล้าใจ
เล้าใจไหนแล้วมันไม่กลัวเลยอ่ะ
สุดยอดเลยอาจารย์สุดยอดจริง
ไม่กลัวใช่ไหม
ใช่อาจารย์
เจออาจารย์แล้ว
อาจารย์จัดการมาเลย
คาซาซีมือ
สามสี่โมงแล้วอันนี้ผมต้องอยู่ใกล้ๆแล้ว
สามสิบ
นะ
กูน่าจะมาแต่ตัวไม่น่าหูมาเลย
อะไรนะ
อากาซาเซมู
อะไร
เอ็งรู้หรือเปล่าล่ะ
ฮะ
ข้าวสารเสกมา ไอ้แกมาที่เขามาที่เจ้าตาเขามาที่เขาบ้างบ้าง
จาน
แอบฟังเฮียอะไรเนี่ย เอากูระแวงไปหมดแล้ว
อาจารย์ไอ้นี่ผมชอบข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไอ้สากลโลก
เรียกเลยเอามารวมกันเลยอาจารย์
เอารวมเลยรวมเลย
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ในสากลโลก
ในสากลโลก
โปรดจงรู้ด้วยว่า
โปรดจงรู้ด้วยว่า
ข้า
ข้า
มาณแห่งนี้
มาณแห่งนี้
เพื่อมาปราบผี
เพื่อมาปราบผี
มโหรี
แต่
กูตายดีกว่า
ของเข้าแล้วอาจารย์ จัดไปเลย
อุตส่าห์เติมมาสั่งหมดเลยเว้ย เอาน้ำมนต์มา
ฮะ
เอาน้ำมนต์มา
อะไร
กูพูดไม่ชัดตรงไหน
อะไรอะ
ถ้ากูบอกอันนี้มนต์มาเดี๋ยวไอ้นี่ก็เสนอหน้ากันอีก ก็พูดชัดๆเนี่ยเอาน้ำมนต์มาถามอะไรอะไร
เออเอาน้ำมนต์เอาน้ำมนต์พูดมันได้ไอ้เหี้ยเอาน้ำมนต์มาเอาน้ำมนต์มา
เอาพูดผิดตรงไหนเนี่ย
เอาไปน้ำมนต์
ถึงกับร้องเลยเหรอ
เฮ้ยผีเข้าเหรอเป็นไร
หนาวน้ำมนต์
อาจารย์จะสลัดไปนู่นน่ะ เฮ้ย
ผมทิ้งนะถ้าเล่นอย่างเงี้ยผมทิ้งนะ
เฮ้ยแช่ไว้ก่อนแช่ไว้ก่อน
เดี๋ยวจะเสร็จพิธีแล้ว
โอ้ยไอ้เด็กเหี้ย รู้ว่ากูอยากจะมาแย่อย่างนี้เอาไม่อยู่
ครับอาจารย์
ต้องเจอนี่ ชิมากระเตกเอาเอาชมาเอาเอา
ดู
อืม
เข้าเป้าเข้าเป้า
อยากให้ไปพลาดเป้าได้ไงแล้ว
อาจารย์นี่ดุดันไม่เกรงใจเมีย
มันมันคือการแสดง
อ๋อผมก็เคยอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ใช่เราต้องกลับบ้าน
อุ้ยแล้วมันเสียงเซ็กซี่เลยอาจารย์
เรามาทำงานเพื่อครอบครัวมันจะคิดเล็กคิดน้อย
อาจารย์มาปมเยี่ยอะไรเนี่ย ปราบผีก่อนอีเว้ย
มันเป็นคาถาในนี้ คาถาที่ปราบผีนี่
ก็ท่องคาถาปราบอาจารย์จัดการไปเลย
เสร็จกูแน่
อุ้ย ดีอาจารย์เน้นๆตรงนั้นผีอ่ะ
จะได้สะอาด
ใช่ ดี ล้างผี
ตลอดเลย
ร้อง
อุ้ย โอ้ยนี่อาจารย์หน่อยน้ำเหนียวเนี่ย นี่แหละอาจารย์หน่อยน้ำเหนียวโอ้โห วันนี้น้ำกระจาย
ไม่ไหวแล้ว
ฮะ
พวกเองอย่าออกนอกสายสิญจน์นะ
ทำไมอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์ออกเอง
เฮ้ยอาจารย์มันกำลังยั่วอาจารย์อยู่นะ
เฮ้ยไม่ต้องกลัวรูปร่างแค่นี้เอาไม่อยู่ อาจารย์เลียล้มมาเยอะแล้ว อาจารย์ปราบล้มมาแล้ว
โอ้ยอาจารย์ระวังตัวนะอาจารย์อาจารย์ระวังตัว
ว่า เลียจะฟันหักหมดแล้วเนี่ย
อาจารย์ดูเต้นด้วย อาจารย์ระวัง
ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวจะจับมันลงหม้อ
อาจารย์ระวังนะอาจารย์ ระวังนะ
ไม่กลัวไม่ต้องกลัว
ไปกับมันนะ
เดี๋ยวออกนอกสายสิญจน์นะ
อะไรของมึงมึงมึง
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ